สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับพี่แอล ในเช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ สดชื่นตามวัยนะคะ เรามาดูว่าพี่แอลจะมีเทคนิคยังไงหนอสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บข้อมือใช่ไหมคะ แล้วก็ล้าวมาที่ ไหล่ นะคะมีอาการชาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ส่วน การเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะซึ่ง ผู้ป่วยได้บอกพี่แอลว่าท่านมีนิสัยการนอนคือยกแขน ไขว้กันขึ้นเหนือศีรษะค่ะแล้วก็บางทีก็นอนทับ ข้อมือขวานี้นะคะแล้วก็เป็นบ่อยไหมไม่บ่อยเพิ่งเป็นครั้งแรกนะคะแล้วการที่ ในวันต่อๆไปจะเป็นอีกไหม พี่แอลก็เคยมีประสบการณ์เจ็บไหล่สุดๆเพราะพี่แอลก็มีนิสัยชอบนอนทับไหล่นะคะแล้วก็ตอนนี้พี่แอลก็สบายดีพี่แอลก็หวังว่าผู้ป่วยที่พี่แอลสอนให้วันนี้ จะหายวันหายคืนนะคะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ช่วยให้ผู้ป่วยได้นอนอย่างมีความสุขและตื่นมาสุขภาพแข็งแรงนะคะลองมาดูพี่แอลว่าจะสอนท่านผู้ป่วยหรือแนะนำผู้ป่วยยังไงนะคะขออนุญาตนะคะเอามือวางแบบนี้ก่อนนะคะท่าที่หนึ่งนะคะมือวางขยับอีกนิดนึงค่ะให้อยู่กึ่งกลางนะคะถูกต้องค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะขาชิดกันนะคะขาชิดกันเข่าชิดกันนะคะ เกร็งสุดๆเลยนะคะแล้วก็ปลายเท้างุ้มลงนะคะปลายเท้างุ้มลงนะคะงุ้มสุดๆนะคะแล้วก็ปลายมือกดกับที่นอนปลายมือกดนะคะปลายนิ้วนะคะปลายนิ้วแม่พูดผิดขอโทษ นะคะกดทั้งสองข้างเลยนะคะทีนี้หายใจลึกๆหายใจยาวๆลึกๆกั้นไว้นะคะ1 2 3ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกผ่อนปลายมือปลายเท้าอยู่ในท่าปกตินะคะโอเคนี่คือท่าที่หนึ่ง ต่อไป ท่าที่สองนะคะกระดกปลายเท้าขึ้นสุดๆเลยนะคะกระดกปลายเท้าขึ้นสุดๆนะคะ แล้วทีนี้ปลายมือกระดกขึ้นทั้งสองข้างกระดกสุดๆเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะหายใจเข้าลึกๆยาวๆกั้นไว้1 2 3มันจะมีความเกร็งตั้งแต่ต้นคอ เอวจนถึงปลายเท้าค่อยๆผ่อนปลายมือปลายเท้าลง นะคะ ผ่อนปลายเท้าลงค่ะ ถูกต้องนะคะเวลานอนแบบนี้ให้นอนตัวตรงๆหัด ทำท่านอนหงายนี้ประมาณ 3-4 ครั้งอะค่ะ มีเวลาว่าง นอนพักก็รีบทำเลยแล้วก็ก่อนนอนกลางคืนตื่นมาตอนเช้าแบบนี้ค่ะ ต่อไปนอนตะแคงขวานะคะตะแคงมาด้านคุณยายเนี่ย ค่ะ ขาซ้อนกันแบบตรง 100% นะคะตรงแบบ 100% มือปลายมือนะคะปลายมืออันนี้วางบนต้นขานะคะ ปลายมือกดกับต้นขานะคะปลายมือกดกับที่นอนปลายเท้างุ้มลงนะคะปลายเท้างุ้มลง นะคะหายใจลึกๆค่ะหายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆกั้นไว้กั้นไว้นับ1 2 3ค่อยๆผ่อนปลายมือปลายเท้านะคะอยู่ในท่าปกตินะคะ ต่อไปกระดกปลายมือกระดกปลายเท้าขึ้น นะคะ ถูกต้องนะคะ หายใจลึกๆค่ะหายใจลึกๆเกร็งสุดๆนะคะมันจะมีเกร็งตั้งแต่ต้นคอ ลำตัว เอวข้อเข่าจนถึงปลายเท้านี้นะคะจะทำให้ หายปวดบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างชัดเจนค่อยๆผ่อนลมหายใจออกนะคะค่อยๆผ่อนหายใจออกนะคะข้างซ้ายก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็จะดีวันดีขึ้นนะคะ คุณยายก็ขออวยพรให้ คุณทรนะคะหายวันหายคืนด้วยกายบริหารที่ถูกวิธีหรือจัดท่านอนที่ถูกวิธีของคุณยายที่ใช้รักษาผู้ป่วยมาเยอะเลยรักษาตัวเองก็เช่นกันรู้สึกเกร็งที่ต้นคอไหมคะ
รู้สึกครับ
ค่ะแล้วรู้สึกผ่อนคลายบ้างไหมคะ
ผ่อนคลายครับ
นะคะแล้วไปทำแล้วก็จะมีความสุขมากแล้วก็ช่วยสอนต่อให้ยายด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ